ไหนลูกนับช่อดอกดอกใหญ่ไหน
ลิงช่อ
อ๋อเพลี้ยอ่อน
เขียวนะครับ
เพลี้ยอ่อนนับที่ต้นหนึ่งมีกี่ตัวนับไม่ได้
โอ้
ประมาณ 70-80 ตัวนับให้ได้นะ
หลายครับ
ครับ
กี่ชนิดอาจารย์
อ๋อกี่ชนิดกี่ชนิด ก็ให้กรอกข้อมูลด้วยมันมีกี่ตัวประกอบด้วยอะไรบ้าง
5 6 7 8 9
แก้วหนักมาก
ตัวดำๆเป็นหนอนบุ้งหรือเปล่าเป็นบุ้งไหม อายุให้ไปถามอาจารย์บรรยงคนปลูกถามว่าแปลงนี้กี่วันถามอาจารย์บรรยงเด้อ ประมาณ2 เดือน3 เดือนนะลูกแต่ละอันไม่เหมือนกัน
อันนี้น่ะใกล้เกษียณอายุ
ไหนคะ
โอ้ยมันใหญ่
โอ้
ตัวอะไร
อันนี้โอ้ยดำๆเนี่ยเคยเห็นนะนึกไม่ออกว่ะ เป็นบุ้งไหม บุ้งขนาดเล็ก บุ้งผักบุ้ง มันเป็นบุ้ง
มีแต่หนอน
ตกลงว่ามันเป็นผักบุ้งหรือผักชี
ไอ้ผักชี
ตกลงว่าเป็นผักบุ้งหรือผักชี
มันเป็นหนอนนะหนอนหรือบุ้ง
หนูเหมือนว่ามันเหมือนแมง
หนูว่าเป็นแมงอ่ะ
ใช่มันก็แมลงครับ
อาจารย์ไม่ใช่ติดมือแล้ว ตอนแรกมันขาวที่มันก็ดำอาจารย์แมงป่อง
อ๋อเขียนวาดรูปเลยวาดรูปเนี่ย บอกแมลงไม่ทราบชื่อเขียนว่าถ้าไม่รู้เขียนว่าแมลงไม่ทราบชื่อกี่ตัว
ปาดโท
อาจารย์
แมลงไม่ทราบชื่อเอาวาดรูป
เขาคิดเป็นชนิด
ชนิดกี่ชนิด
แมลงไม่ทราบชื่อ
นี่ครูท้าย
วาดรูปเลยนะวาดรูปเลยนะ
ครูนี่ท้ายนี่แมงเต่าทองครูเคยเห็นไหม
อ๋อครูเรียนเกษตรมา วันนี้จะไม่รู้ ไหน
นี่
เต่า แตงแดงเรียกเต่าแตงครับก็เต่าลายจุดนี่เต่าแตงแดง
ขาว
ตัวขาวๆออกเทาๆก็เรียกเพลี้ยอ่อนลูกเพลี้ยอ่อน
เขียนว่าเพี้ยอ่อนเลยนี่ค่ะ
ด้วงเต่าลาย
เพี้ยอะไรวะ
เพลี้ยอ่อนเพลี้ยอ่อน
จานมีตะไคร่ได้ มีหมดจ้า
อันนี้ม6/5 6/5มาศึกษาช่วงวันที่วันนี้วันที่
วันที่ 7ครับ
วันที่ 7 มกราเอ้ย7 กุมภาพันธ์ 2556นะครับม.6ได้มาศึกษาผักชีลาว จิ้งหรีดกับบันทึกเลยจิ้งหรีด
จิ้งหรีดแต่มันขาแดงอ๋อกระโดด มันตัวน้อย
จิ้งหรีดกับบันทึกจิ้งหรีดลูก
เอาอะไรนะจี้ อันนี้อะไรน่ะ
อันนี้ด้วงหรือเปล่าอันนี้
หน่อยก็พึ่ง
อ๋อเขาเรียกผึ้งมิ้มเนี่ย ผึ้งเหมือนกันลูกผึ้งมิ้ม
มิ้ม
ใช่ผึ้งเหมือนกันอีกชนิดหนึ่งผึ้งคนละชนิดลูกอันนี้ผึ้ง ใหญ่อันนี้ผึ้งเล็กผึ้งมิ้ม ครับ อันนี้รังมัน
นี่จริงเห็นไหมคะ
ครับ
จิ้งหรีด เออนั่นแหละ
ใช่เหรอจิ้งหรีด
ตัวหน่อย
จิ้งหรีดเหรอ อ๋อใช่ใช่จิ้งหรีด ครับ ครับ ถามว่า
อะไรคะนี่นะ
อ๋อเขียนหนอนเลย
หนอน
ไม่ใช่หนอนนะเป็นแมลง
แมงดำ
ก็แมลงดำหนามเนี่ย แมลงดำหนามกินเลย
ค่ะ
ที่มีหนามไหม
ไม่เป็นเหมือนตะปุ่มตะปุ่มมันนอนนะอาจารย์
ใช่หนอนไม่ใช่หนอนเนาะแมลงเนาะ
ค่ะมันมีเท้ามันมีขาอาจารย์
จำไอ้นี่ไม่รู้จริงเขียนแมลงไม่ทราบชื่ออะไรไม่ทราบชื่อเขียนว่าแมลงไม่ทราบชื่อ
ชื่อแปลกนี้เนาะ
แต่ไปวาดรูปเลยนะวาดรูปด้วยวาดให้สวยงาม โอเคครับเขียนแมลงไม่ทราบชื่อเลยครับ ถ้ารู้แล้วจะตามมาบอกเดี๋ยวไปเช็คให้
บัวอะไรครับ
บัวอะไร ตัวใดขาวๆเทาๆใช่ไหมลูก
อันนี้นะอาจารย์ นี่นะครับ
อ๋อเหมือนกันเลยบอกแมลงไม่ทราบชื่อ
แมลงไม่ทราบชื่อ แมลงไร้นาม
ใจมืด
เดี๋ยวไปเช็คให้ ดำออกสีดำดำ
มีชีวิตที่พบพี่เขียนเนาะ
ดำดำเหลือง
อันนี้ไข่มันครับเทียบเลย
จระเข้
ไหนลูกไหน
ไข่มัน
สิงโตค่ะนอนหมอบอยู่แปลงผัก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เพี้ยอ่อนคนละอัน
อ๋อมันเพี้ยอ่อนเนี่ย
เพี้ยอ่อนนี่เพี้ยอ่อน
อาจารย์หนูเห็นนี่ดา
นี่นับนี่เพี้ยอ่อน
นี่อาจารย์มันมีน้ำหนาม
สีดำดำเหลืองๆใช่ไหม
ดำๆค่ะ
ใช่ไหม อันนี้ไม่ เนี่ยคล้ายๆไม่เขียนว่าไม่ทราบชื่อถ้าทราบชื่อเราจะมาบอก
แมลงไม่ทราบชื่อ
เดี๋ยวให้ใครดูนะใครเห็นนาหนู
ครับ
ตั้งชื่อ
วาดใส่ตรงนี้นะครับ เยโด นางวาดนี่เลย
ทำได้ไหมเจอกี่ชนิด
สองครับ
แล้วไอ้ช่อดอกมีเท่าไหร่
ช่อดอกมี9ครับ
แล้วไอ้ใบมีเท่าไหร่
มี5ครับ
มี5
ครับผม
มีน้อยจัง ไหนนับแบบไหนนับใบ อย่างกรณีนี้นับ
1 2 3 4 5
อ๋อแล้วช่อดอกล่ะ
นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8
นับช่อใหญ่เลยนับช่อใหญ่เลย
เอานี่ครับ
หนึ่งช่อ นับเตี้ยนับ
1 2 3 4ครับ
อ๋อ4ช่อโอเคครับ
แมงสาบโซ่7 7ยศไม่คิดเลย